สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาหาผึ้งมิมครับในป่ายูคาเด้อ หลังนี้ร้อย ผมล้มต้นไม้เอาไว้ครับไม่รู้เขาจะอยู่ไหม น้ำหวานเขาขาดครับ แต่รู้จักสภาพแล้วเหมือนจะเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่มีคนมาเอาแล้วครับ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ มาหามุมอ้อมไปดีกว่า เราไปถ่ายดูหลังครับ ดูหลังเขากัน ทางยืดไม้กันเด้อ นี่ครับผมรังผึ้ง นี่ครับรังผึ้งรังสวยเลย มา ตัด เดี๋ยวมาดูตอนตัดเสร็จครับว่าจะเป็นยังไงจะขาวสวยไหม แต่น่าจะถอดสักรุ่นแล้วแหละครับ ไป หลังแรกพี่น้อง ดู หัวน้ำ คัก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 เลยครับ ปลาโถหามุมกล้องไม่ได้ ดูจากฝั่งนี้แหละครับเนี่ย ปลาโถ พอปั่นเดือนหาเลยพี่น้อง ไปต่อครับ หลังที่สองพี่น้อง นิ่มจิ๋ว จิ๋วจิ๋วเลย นิ่มจิ๋วพี่น้องไม่รู้จะมีน้ำไหมเดี๋ยวลองเอาถูเป่าดู ถ้ามีก็ขอตัดครับผม เพราะว่า จะเก็บเต็มครับ ไปครับ รังที่สองพี่น้อง ดูหัวน้ำเด้อ ดู เน้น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  ดูครับดูครับโฟกัสโฟกัส โอ้โหตัวอ่อน ไปต่อครับไปต่อต่อ น่าจะมีอีกแล้วครับ รังที่สามพี่น้องย้อนแสงหน่อย น้ำหวานอูมเลยครับ แล้วดูตอนตัดเสร็จนะครับเนาะ ว่าจะสวยขนาดไหน ป่ะ หลังที่ห้าพี่น้อง เฮ้ย หนึ่งสองสามหลังที่สามเนาะ นี่ครับหลังที่สี่ครับ ไม่โดนควนเลยด้วย นี่ครับ หลังก็ขาวหลังกระดาษเลยครับ แล้ว ขนมาดูมีน้ำหวานไหม ถ้ามีก็เอาครับถ้าไม่มีก็ไม่เอา เพราะว่าหลังเป็นหลังกระดาษ อาจจะเอาไม่ได้ครับ รังที่สามครับเป็นรังที่สี่ที่เห็น ดูน้ำครับ โอ้ คักๆเลยพี่น้อง ไปต่อครับไปต่อไปต่อดูว่าจะได้อีกไหม รังที่สี่พี่น้องจับลวงตั้งไม่ได้ยกไม่ไหว แค่หัวน้ำอย่างเดียวนี่ก็น่าจะได้เกือบเกือบแบนแล้วครับนี่ รังที่สี่พี่น้องผมจะใส่ตะกร้ายังไงไม่รู้เลยครับเนี่ย แต่ก็ดุนะรังเนี่ยดุดุ ไปต่อพี่น้อง โหรังนี่ สุดๆดูหัวน้ำครับ อือหือ ครึ่งโลไม่ขาดครับหัวน้ำ ไปต่อครับ รังที่ห้าพี่น้อง สวยๆเลยหัวน้ำดีนะ ดูครับรังที่ห้าครับ โดนขวัญแล้วครับ รังที่ห้า ย้อนแสงหน่อยนะครับ ไปตัดรังที่หก เห็นแล้วครับอยู่ห่างไปประมาณสัก ห้าถึงสิบเมตรครับ รังที่ห้าพี่น้อง สวยๆเลยพี่น้อง ดูสะท้อนแสงแดด ป้าน้ำเต็มเปี้ย ไปครับไปเอาหลังที่หกต่อ นี่ครับพี่น้อง เดินไม้ประมาณสัก ไปถึงสิบเก้านะครับ เจอหลังที่สองแล้วครับ ไอ้หลังที่ หกครับหลังที่หกพูดผิดครับขออภัยด้วย นี่ครับหลังที่หก ตัวปิดหัวหน้ามาอยู่แล้วครับแล้วหลังที่เจ็ดนะอยู่นะครับ โอ้ดงผึ่งเท่ๆเลยครับ ดงผึ่งเท่ๆเลยพี่น้อง ผึ่งหลวงสามลัง ผึ่งมิม ป่านี่ก็ นี่หลังที่หกห้าหลังแล้วครับ ห้าหลังนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงพี่น้องแต่เหมือนจะเอายากมากเลยครับ ไปครับ หลังที่หกพี่น้อง โอ้หัวน้ำ คักๆเลยครับ โอ้หลังที่หกเด้อเดี๋ยวไปเอาหลังที่เจ็ดต่อครับไป ดูหลังที่เจ็ดกันพี่น้องกล้องสั่นหน่อยนะครับเหนื่อย เดินในป่ายูคาครับ ไปครับหลังที่เจ็ดครับ คอยดูว่าจะสวยไหม แต่ไม่น่าพลาดครับหลัง ถึงนิ่มในป่านี่ นี่แต่ ได้ชื่อว่าพรีเมียมล้วนๆเลยครับ พรีเมียมล้วนๆแหละผึ่งป่าเนี่ย นี่ครับหลังที่เจ็ดครับเดินมาประมาณห้าเก้าครับ นี่ครับ ย้อนแสงพี่น้อง หามุมกันนะหามุมกัน นี่ครับ นี่ครับรังที่เจ็ด แต่เป่าขวนก่อนครับ ให้เป่าไม่ได้ครับ รู้สึกว่าจะดุซะเหลือเกินครับ โดนหมวกไปหลายตัวแล้วครับ ไปครับมาดูตอนตัดเสร็จครับ โอ้รังที่เจ็ดพี่น้องวาย คักๆเลยครับอืม โอ้ ตัวอ่อนก็ ไม่เท่าไรครับ ขอตัวอ่อนด้วยครับ ไปขายคู่กันไป นั่นคู่กันครับ ไปต่อครับเผื่อจะมีรังที่แปดเนาะวันนี้คลิปวิดีโอผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับผมจะหาหมดวันเลย จนกว่าน้ำจะหมดครับถ้าน้ำหมดกินก็จะกลับบ้านเลยเนาะ ดู คักคัก รังที่แปดพี่น้อง มาเจอผึ้งหลวงกันนะครับเดินลบผึ้งหลวงมา เรามีอุปกรณ์เนาะ นี่ครับรังที่แปดดูหัวน้ำครับอุ้มๆเลย มามาจัดกันเลยครับรังที่แปดครับเรามาดูตอนตีตอนตีเซตครับผม ว่าจะสวยแค่ไหนแต่ผมบอกเลยเลยว่าน้ำหวานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไปครับ รังที่แปดพี่น้องโอ้โห เหมือนกันเบิดเลยโอ้ถุงมือโดนแหว่งเลยครับ ไปไปต่อครับรังที่แปดแล้วนะแปดแหละ ถ้านับผิดก็ขออภัยด้วยครับผม รังที่สิบพี่น้อง รังเมื่อกี้นี่ทำตกครับ ทำตกเลยไม่เอามาเลยให้เขาอยู่เอาไปตั้งไว้ให้เขาอยู่ต่อครับนี่รังที่สิบครับ โอ้น้ำหวาน ผมเดินมาผมไม่เอาหลายรังเลยครับสูง ไม่เสี่ยงครับเราอยู่ติดผึ้งหลวงได้ก็มี ตอนนี้เจอผึ้งหลวงแล้วประมาณสี่ห้ารังครับยังไม่เอารอช่างติ๊กรอพานติ๊กมาครับ ไปต่อครับจะเต็มตะกร้าแล้วครับเนี่ย ไอเต็มตะกร้าเลยมั้ยเนี่ย รังที่สิบเอ็ดครับดูน้ำครับ ดูน้ำโอ้ ดูครับดูผ่านแสงแดด ดูความเงาครับดูความสะท้อนแสง โอ้ตัวอ่อนพอได้ครับ ไปต่อครับเต็มตะกร้าแล้วน่าจะกลับไปใบก่อนครับ ไป ถ้าฝืนหาต่อนี่ทั้งต่ำเสียแน่นอนครับ ไปครับ สรุปยอดครับผมผึ้งหลวงสามลังสองลัง ผึ้งมิมก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดลังครับไม่ได้ถ่ายดูครับผม